วิเคราะห์บอลคืนนี้ประจำวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็สวัสดีพี่น้องนักลงทุนทุกท่านครับ อยู่ผมเช่นเดิมครับกับจิ๊กโก๋กาบอลครับ อยู่กับค่ำคืนของวันจันทร์ครับ วันนี้ยังมีฟุตบอลหลายคู่ที่น่าสนใจวันนี้พี่จิ๊กโก๋คัดมาทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทวิเคราะห์กันนะครับ เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับ ไปดูกันได้เลยครับ เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันนะครับ กับค่ำคืนวันที่ สาม มีนาคม หกสิบเจ็ด คู่ที่หนึ่งครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คู่นี้เราให้ไปที่สกอร์ต่ำราคา สามจุดห้า นะครับ โอ้ตอนแรกผมจะคิดว่าจบสกอร์ สองหนึ่ง แล้วแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเล่นเองหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองครับพลาดและโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ฉกบอลไปได้นะครับทำให้ยิงลูก สาม ได้ทำให้จบเกมครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่งเสียดายจริงๆครับควรจบ สองหนึ่ง แล้ว คู่ที่ สอง ครับเบอร์ลี่พบบอร์นมัธครับคู่นี้เราให้ไปที่สกอร์สูงราคา สองจุดเจ็ดห้า ครับจบเกมเป็นทางด้านเบิร์นบอร์นมัธนะครับบุกมาชนะเบอร์ลี่ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์คู่นี้ไปสูงเสียกันไปนะครับคู่ที่สามโคโลนพบเลเวอร์คูเซ่นครับคู่นี้เราให้ต่อทางด้านทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับจบเกมเป็นทางด้านเลเวอร์ครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับบุกไปเอาชนะโคโลนได้แบบสบายๆครับสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ต่อเลเวอร์กินเต็มนะครับ คู่ที่สี่ครับแอตเลติโกมาดริดพบเรอัลเบติสครับคู่นี้เราให้ไปที่ต่อเจ้าบ้านครับราคาหนึ่งลูกนะครับต่อแอตมาดริดไปคู่นี้จบเกมแอตมาดริดก็เปิดบ้านเฉือนชนะเรอัลเบติสไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ต่อแอตมาดริดหนึ่งลูกก็เจ้านะครับคู่ที่ห้าครับนาโปลีพบยูเวนตุสครับคู่นี้เราให้ต่อไปที่นาโปลีครับราคาปอปอครับจบเกมเป็นทางด้านนาโปลีเปิดบ้านเฉือนชนะยูเวนตุสไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ต่อนาโปลีกินเต็มกันไปและคู่สุดท้ายครับแอตเลติกบิลเบาพบบาร์เซโลนาคู่นี้ให้เราให้ไปที่สกอร์สูงครับราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับจบเกมครับคู่นี้เสมอกันไปแบบจืดชืดครับศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่นี้เราไปสูงก็เสียกันไปนะครับนี่ก็เป็นการสรุปผลบอลทั้งหมดสำหรับค่ำคืนของวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ครับวันจันทร์ยังมีฟุตบอลหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับพี่จิโกเลือกคู่ไหนมาวิเคราะห์บ้างไปดูกันได้เลยครับแล้วก็ฝากย้ำพี่ๆเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นการเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิโกในการทำคลิปและบทความวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้เห็นกันนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe กดหัวใจฝากไว้ด้วยไปเริ่มที่คู่แรกเลยดีกว่านะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับมาดูเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้นะครับทีมเยือนอาร์เซนอลบุกมาต่อราคาสองลูกนะครับสูงต่ำราคา สามจุดสองห้า นะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยบ๊วยนะอยู่อันดับที่ ยี่สิบ win rate ในบ้านเนี่ย สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เกมในบ้าน สิบสาม เกม ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ เก้า ยิงได้ สิบสอง เสีย สามสิบหกโหเกมรับไม่ค่อยดีนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับสามของตาราง win rate นอกบ้านเนี่ย หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกมเยือน สิบสาม เกมเนี่ยชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สาม ยิงได้ ยี่สิบแปด เสีย สิบเอ็ด นะครับยิงเยอะเสียน้อยเกมรุกค่อนข้างลงตัวนะช่วงนี้อาร์เซนอลนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา สิบ เกมหลังสุดทั้งเหย้าและเยือนเนี่ยเจ้าบ้านชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด ทำกำไร สามสิบ เกมสูง เจ็ดสิบเอ็ด จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับภาพรวมแพ้ชนะก็เป็นอาร์เซนอลแหละที่มีผลงานที่ชัดเจนมากๆกว่านัดล่าสุดเจอกันที่บ้านนอนก็ถล่มไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับส่วน head to head เกมในบ้านของเชฟฟิลด์ในการเจออาร์เซนอลครับเจอมาหกเกมเจ้าบ้านชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามทำกำไรห้าสิบเกมสูงที่ หกสิบหกจุดเจ็ด นะเกมในบ้านของเชฟฟิลด์ก็ยังมีชนะอาร์เซนอลอยู่บ้างนะเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มเชฟฟิลด์ช่วงนี้ครับเชฟฟิลด์สิบนัดหลังเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดทำกำไรห้าสิบเกมสูงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมการทำกำไรก็ถือว่าใช้ได้นะทำกำไรถึงห้านัดเกมสูงถึงแปดนัดเลยทีเดียวนะครับจากสิบเกมหลังสุดส่วนเกมในบ้านสิบเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดทำกำไรสามสิบเกมสูง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามนัดล่าสุดเล่นในบ้านแพ้รวดและโดนยิงสามนัดล่าสุดไปถึงสิบห้าลูกสำหรับเกมในบ้านถือว่าเกมรับนี่ไม่ดีมากๆแล้วภาพรวมสูงต่ำเกมในบ้านก็ออกสูงติดต่อกันถึงห้าเกมเลยทีเดียวสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับส่วนอาร์เซนอลโอ้โหปีนี้กลับมาผลงาน top form อีกแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลสิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะหกไม่เคยเสมอแพ้สี่ทำกำไรห้าสิบเกมสูงที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผลงานในลีกล่าสุดก็ถล่มนิวคาสเซิลไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับภาพรวมเกมเยือนของอาร์เซนอลสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอสองแพ้สามทำกำไรสี่สิบเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกมเยือนนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ปอร์โต้ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสำหรับอาร์เซนอลโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับเชฟฟิลด์บุกไปเยือนบอร์นมัธนะส่วนอาร์เซนอลกลับมาเล่นในบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับตัวผู้เล่นเจ็บเชฟฟิลด์ยังมีคริสบาแชมนะที่เจ็บอยู่นะจอห์นอีแกนในคู่เซนเตอร์เลยนะครับส่วนผู้เล่นที่เจ็บก็เป็นหน้าเดิมๆนะแคมเมรอนอาร์เชอร์นี่ก็ยังแคมเมรอนอาร์เชอร์นี่ก็กองหน้าของเขาก็เจ็บอยู่นะครับส่วนอาร์เซนอลมีชิปเชนโก้โทมัสปาเตยูเลียนทิมเบอร์โทมิยสุแล้วก็เกเบรียลเซซุสนะที่ยังเจ็บอยู่คุณตัวผู้เล่นหลักๆที่คาดพร้อมลงสนามก็จะเป็นผู้เล่นชุดเดิมนะอาร์เซนอลยังมีบาโกโลซันกาไคฮาแวร์ตแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยยังมียาเซอร์ลาลูซี่และลีอานบูสเตอร์นะครับเป็นตัวความหวังของพวกเขานะครับแล้วบวกด้วยโอลิเวอร์นอยวูดกองกลางคนสำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมมาฟอร์ม overall เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในบ้านเนี่ย ศูนย์จุดหกสอง ตัวแดงไม่ดีนะเพื่อนๆส่วนฟอร์ม overall อาร์เซนอลนอกบ้านเนี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ค่อนข้างดีกว่าชัดเจนเลยนะครับตัวเขียวเข้มเลย win rate ในบ้านของเชฟฟิลด์มี ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ทำได้จริง ศูนย์จุดเก้าสอง เกมรุกก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะมีโอกาสแค่นัดหนึ่งยิงได้ไม่ถึงลูกเลยนะครับส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด เสียจริง สองจุดเจ็ดเจ็ด เกมรับนี่ย่อยยับจริงๆนะสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่ดีนะครับเกมรับอะ clean sheet ในบ้านเก็บได้เพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน fail to score ในบ้านอยู่สูงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับ win rate นอกบ้าน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า ทำได้จริง สองจุดหนึ่งห้า เกมรุกในใช้โอกาสไม่เปลืองมีโอกาสตรงเป็นตรงนะมีโอกาสจบในแทบใส่สกอร์ได้เลยสำหรับอาร์เซนอลเกมรุกพวกเขาส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ เสียจริง ศูนย์จุดแปดห้า อาร์เซนอลเกมรับก็ยอดเยี่ยมนะยงโอ้โหแต่นัดแทบไม่เสียเลย clean sheet นอกบ้านเก็บได้สูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สาม จุดสามห้า นะครับอาร์เซนอลปีนี้นะครับมีทีเด็ดหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเกมลูกตัวบนแล้วก็ลูกตั้งเตะที่เป็นทีเด็ดนะลูกตั้งเตะหรือลูกเตะมุมอาร์เซนอลปีนี้ทำประตูจากลูกเตะมุมได้เยอะมากๆแล้วเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่อัตราการเสียประตูค่า เอ็กซ์ จี เอ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเพื่อนๆดูนะค่า เอ็กซ์ จี เอ ของอ่า เบรนท์ฟอร์ดนะดูนะแต่นัดควรเสียเนี่ย หนึ่งจุดแปดแปด แต่เสียจริงดูดิ สองจุดเจ็ดเจ็ด แต่นัดเนี่ยสองลูกขึ้นนะแต่นัดที่เกมในบ้านแต่นัดเขาเสียสองลูกกว่าเลยเกือบสามลูกซึ่งผมก็มองว่าโอกาสที่จะอาร์เซนอลจะบุกมาชนะนั้นเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆและเกมรุกของอาร์เซนอลช่วงเนี้ยถือว่าไว้ใจได้นะเนี่ยเกมรุกโหดๆถ้าเอาติ๊กเฉพาะในลีกนะในเกมเยือนในลีกนะก็บุกไปชนะฟอเรสต์บุกถล่มเวสต์แฮมบุกไปถล่มเบอร์ลี่คือเกมในลีกเนี่ยยิงยับยิงเตียงสำหรับเกมเยือนสำหรับอาร์เซนอลนะซึ่งผมมองว่าอาร์เซนอลน่ะเกมเยือนเขาทำประตูได้ทุกรูปแบบแล้วก็ลูกตั้งเตะก็ยังเป็นทีเด็ดของพวกเขาซึ่งผมมองว่าเรทเปิดสูงพอสมควรแต่ผมคิดว่าอาร์เซนอลทำถึงต่อไปครับที่อาร์เซนอลราคาสองลูกครับมาต่อที่คู่สองครับเป็นฟุตบอลเดนมาร์กครับมาดูนอร์ทแลนด์เปิดบ้านต้อนรับซินเคบอกครับคู่นี้ราคาต่อรองที่เจ้าบ้านต่อที่ราคาหนึ่งลูกสูงต่ำราคาสามลูกนะครับนอร์ทแลนด์ครับอยู่อันดับสี่ของตารางนะครับเล่น rate ในบ้าน ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเก้าเกมชนะห้าเสมอสามแพ้หนึ่งยิงสิบหกเสียเจ็ดนะครับส่วนซินเคบอกอยู่อันดับหกของตารางนะ win rate นอกบ้าน สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เกมเยือนเก้าเกมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงสิบเอ็ดเสียสิบสามนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมาสิบนัดหลังสุดเจ้าบ้านชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ทำกำไรห้าสิบเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะสามนัดล่าสุดคู่นี้เจอกันไปทางด้านซินเคนบอกนะเก็บใช้ได้เรียบเลยแต่ก่อนหน้าเนี่ยเป็นทางด้านนอร์เจแลนด์มีผลงานที่ดีกว่าแต่ช่วงเจอกันช่วงหลังเป็นทางด้านอ่าซินเคนบอกนี่มีผลงานที่ดีกว่านะครับ head to head ค่อนข้างสูสีกันนะส่วนเกมในบ้านของนอร์เจแลนด์ในการเจอกับซินเคนบอกเจอมาสิบนัดหลังสุดเจ้าบ้านชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งทำกำไรเจ็ดสิบเกมสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนผลงานค่อนข้างขี่ทางด้านนอร์เจแลนด์นะกับผลงาน head to head ในบ้านแต่ช่วงหลังสามนัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านซินเคบอกมีผลงานที่ดูดีขึ้นมานะครับในการเจอนอร์เจแลนด์กับเกมในบ้านของนอร์เจแลนด์เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มช่วงนี้ของนอร์เจแลนด์นะครับสิบเกมหลังชนะเจ็ดไม่เสมอแพ้ไปสามทำกำไร สามสิบสามจุดสาม เกมสูงที่ สามสิบสามจุดสาม นะครับแต่เกมในบ้านเก้านัดหลังสุดของพวกเขาค่อนข้างแข็งแกร่งนะชนะเจ็ดเสมอสองไม่แพ้นะทำกำไร สามสิบเจ็ดจุดห้า เกมสูงที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับส่วนซิงเคบอกฟอร์มช่วงนี้สิบนัดหลังชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้าทำกำไร ยี่สิบแปดจุดหก เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง นัดล่าสุดซิงเคบอกทำประตูไม่ได้ทั้งสองนัดแล้วก็แพ้ทั้งสองนัดนะครับสำหรับซินเคบอก ส่วนเกมเยือนสิบนัดหลังชนะห้าไม่เสมอแพ้ห้าทำกำไร ยี่สิบแปดจุดหก เกมสูงที่ สี่สิบสองจุดเก้า นะภาพรวมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับซิงเคบอกสำหรับภาพรวมการทำกำไรนะครับโปรแกรมนัดถัดไปนะครับนอร์เจแลนด์บุกไปเยือนฮาวิโดฟนะส่วนคิวบอกซิเคบอกกลับมาเล่นในบ้านพบกับอาร์ฮุสนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมมาฟอร์ม overall ในบ้านของนอร์เจแลนด์เนี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ นะส่วนฟอร์ม overall ซิงเคบอกนอกบ้านเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ win rate ในบ้านของนอร์ทแลนด์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่าย จี หนึ่งจุดแปดสี่ ทำได้จริง หนึ่งจุดเจ็ดแปด นี่เป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสเกมรุกค่อนข้างดีนะ แต่จบก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ สร้างสรรค์โอกาสเยอะแต่จบอ่ายังใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึงนะครับ พูดพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ส่วนค่าย จี เอ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก เสียจริง ศูนย์จุดเจ็ดแปด เกมรับในบ้านค่อนข้างเกมรับในบ้านของนอร์ทแลนด์ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ clean sheet ในบ้านเก็บได้สูงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนซิงเคนบอก win rate นอกบ้าน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่าย G อยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก ทำได้จริง หนึ่งจุดสองสอง ทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมที่ใช้โอกาสเปลืองทั้งคู่นะ ส่วนค่าย จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสาม เสียจริง หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ เกมรับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับสำหรับซิงเคนบอก clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สองจุดหกสอง นะครับ ผลงานช่วงนี้ของนอร์ทแลนด์สำหรับเกมในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับนอร์ทแลนด์ส่วนซิงเคนบอกนะภาพรวม สอง นัดล่าสุดถือว่าพวกเขาไม่ดีนะที่พี่พี่จิโกเคยบอกไปว่า สอง นัดล่าสุดของซิงเคนบอกอ่ะพวกเขายิงไม่ได้ทั้งสองนัดแล้วก็แพ้ทั้งสองนัดเลย ซึ่งผมมองว่าเกมในบ้านของนอร์ทแลนด์อ่ะถ้าพวกเขาเน้นๆนะ เขาน่าจะใส่สกอร์ได้ด้วยนะครับแล้วเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสได้ดีนะแต่ละนัดนะควรยิงได้เกือบสองลูกนะแต่ทำได้จริงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ก็อยู่ใน rate เนี่ยประมาณเนี้ยยิงได้เกือบสองลูกเช่นเดียวกันนะแต่ผมมองว่าเกมรุกของนอร์ทแลนด์ในบ้านค่อนข้างคมและมีประสิทธิภาพมากกว่านะน่าจะมีโอกาสเจาะตะข่าย ซึ่งเคยบอกได้นะเพราะเกมรับของนอร์ทแลนด์ในบ้านค่อนข้างเหนียวและดูดีนะแต่นัดน่ะควรเสียถึงค่ายจีบอกควรเสียถึง ศูนย์จุดเก้าหก แต่เสียจริงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด แสดงว่าเกมรับค่อนข้างเหนียวและเสียยากฟันธงครับต่อได้ที่นอร์ทแลนด์ราคาหนึ่งลูกครับผม มาต่อที่คู่สามครับมาดูฟุตบอลเซกุนด้าของสเปนครับมาดูเอลเช่เปิดบ้านต้อนรับ เอ ดี อันกอกอนครับคู่นี้ราคาต่อรองที่เจ้าบ้านครับต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกสูงต่ำราคาสองลูกนะครับเอลเช่อยู่อันดับห้าของตารางนะ win rate ในบ้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมในบ้าน สิบสี่ เกมชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สองยิงสิบสี่เสียหกนะครับ แต่ยิง ยิงน้อยไปหน่อยนะแต่นัดคล้ายๆนัดนัดละลูกเองนะครับเกมในบ้านส่วนอัลกอคอนอยู่อันดับยี่สิบนะ win rate นอกบ้าน ยี่สิบแปดจุดหก เกมเยือน สิบสี่ เกมชนะสี่เสมอสองแพ้แปดยิงสิบสามเสียยี่สิบสี่ครับผม Head to Head คู่นี้เจอมา สิบ เกมเนี่ยเจ้าบ้านชนะได้สามเสมอสามแพ้สี่ทำกำไร สามสิบ เกมสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจอนัดล่าสุดเป็นเอลเช่บุกไปชนะมาที่บ้านอัลกอคอนนะสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนภาพรวมในบ้านของเอลเช่ในการเจออัลกอคอนค่อนข้างขี่พอสมควรนะค่อนข้างขี่อัลกอคอนนะเจอมาเก้านัดเนี่ยเอลเช่ชนะห้าเสมอสามแพ้หนึ่งทำกำไร ห้าสิบห้าจุดหก เกมสูงที่ ยี่สิบสองจุดสอง สอง นัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านเอลเช่นี่ก็เสมอติดกันทั้งสองนัดครับผมมาดูภาพรวมเอลเช่ช่วงนี้นะครับสิบนัดหลังชนะสี่เสมอสามแพ้สามทำกำไร สี่สิบ เกมสูงน้อยไปหน่อยครับเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่นี้เขาออกน่าจะออกต่ำนะเนี่ยผมว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับแต่เกมในบ้านของเอลเช่เนี่ยค่อนข้างดีใช้ได้นะเก้านัดหลังเนี่ยชนะสี่เสมอสามแพ้สองทำกำไร สี่สิบสี่จุดสี่ เกมสูงที่ ยี่สิบสองจุดสอง นะครับนัดล่าสุดในบ้านก็เปิดบ้านเสมอเออีบามาทีมใหญ่เช่นเดียวกันนะเปิดบ้านเสมอเอบามาสำหรับเอลเช่ ส่วนอัลกอกอนฟอร์มช่วงนี้ถือว่ากลับมาดีอีกครั้งนะ สิบ นัดหลังชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง ทำกำไร ห้าสิบ เกมสูง ห้าสิบ ภาพรวมการทำกำไรถือว่าใช้ได้นะ สิบ นัดหลังนะทำกำไรได้ถึง ห้า นัดเลยสำหรับอัลกอกอนนะ ส่วนเกมเยือนโอ้โหแต่เกมเยือนไม่ค่อยดีนะ เก้า นัดหลังชนะ สาม ไม่เสมอแพ้ หก ทำกำไร สามสิบสามจุดสาม เกมสูงที่ สามสิบสามจุดสาม นะแต่ภาพรวมเกมเยือนไม่ค่อยดีโดยส่วนมากจะแพ้นะแล้วก็ทำประตูไม่ค่อยได้ด้วยนะสำหรับอันกอกอนนะครับโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะเอลเช่บุกไปเยือนบียาเรอัลส่วนอากอกอนเล่นในบ้านพบกับเอสปันยอนนะครับทีมเยือนยังมีมาติเนสลาวล่านะเป็นตัวทำเกมลุกด้านหลังกองหน้าของพวกเขานะสำหรับอันกอกอนนะส่วนเอลเช่ยังมีนิโคลัสคาสโตนะครับแล้วก็เป็นตัวทีเด็ดนะครับในการปั้งสร้างสรรค์เกมลุกให้กับคู่กองให้กองหน้านะครับมาดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมนะฟอร์ม overall เอลเช่ในบ้านเนี่ย หนึ่งจุดแปดหก นะครับส่วนฟอร์ม overall อัลกอกอนนอกบ้านเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ตัวแดงเข้มไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยดี win rate ในบ้านเอลเช่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า จี หนึ่งจุดแปดห้า ทำได้จริง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เห็นป่ะครับสร้างสรรค์โอกาสคนยิงได้เกือบสองลูกแต่ยิงได้แค่ลูกเดียวเองนะครับเป็นทีมสร้างสรรค์โอกาสดีนะสำหรับอ่าเอลเช่เนี่ยนะครับค่า เอ็กซ์ จี ถือว่าโอเคเลยส่วน เอ็กซ์ จี เอ ของพวกเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก เสียจริง ศูนย์จุดสี่สาม แต่เกมรับพวกเขาเหนียวนะเหนียวมากๆเลยสำหรับเอลเช่สำหรับเกมในบ้านนะ clean sheet ในบ้านเก็บได้สูงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ fail to score ในบ้านเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันกอกอน win rate นอกบ้าน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดศูนย์สี่ ทำได้จริง ศูนย์จุดเก้าสาม เป็นทีมใช้เกมลุกใช้โอกาสเกมลุกค่อนข้างเปลืองนะยิงทิ้งยิงขว้างซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับอันกอกอนสำหรับเกมลุกนะส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เสียจริงๆ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เกมรับก็ถือว่ามีปัญหานะตรงเป็นตูนะสำหรับเกมรับ clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสกอร์ที่คาดคู่นี้อยู่ที่สองลูกนะคู่นี้ rate เปิดมาค่อนข้างแพงเลยที่เอลเช่เนี่ยต่อที่หนึ่งลูกนะแต่เอลเช่เนี่ยมันยังมีลุ้นพื้นที่อ่าเพย์ออฟนะอันดับหก ห้า สี่เนี่ยแต้มก็เบียดเบียดกันอยู่นะจะนัดเนี่ยจำเป็นต้องเอาชนะอันคอกอนให้ได้นะเพื่อที่จะขยับแต้มขึ้นไปในลุ้นพื้นที่เพย์ออฟในปันขึ้นไปฟุตบอลลาลิก้านะเพราะว่าอันดับสาม สี่ ห้า หกน่าจะเป็นพื้นที่เพย์ออฟนะยังไงถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลเซกุนด้าสเปนแต่นัดเนี่ย ค่า เอ็กซ์ จี ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างคมพอสมควรนะเพราะว่าเอลเช่เนี่ยเป็นทีมที่มีค่า เอ็กซ์ จี ค่อนข้างดีนะแต่นั้นแต่สร้างสรรค์โอกาสในเกมบุกอะเกือบยิงถึงสองลูกนะแต่ทำได้จริงลูกเดียวคือพวกเขาเป็นทีมที่ใช้โอกาสเปลืองพอสมควรน่ะแล้ว rate เปิดมาต่อถึงหนึ่งลูกด้วยมันเป็นทำแม่งทำแม่งผมเลยมองว่าคู่เนี่ยเอลเช่ไม่น่าแพ้ให้กับอันกอกอนเผลอๆจะชนะได้ถึงสองลูกด้วยนะครับ เพราะเปรียบเทียบกับค่า เอ็กซ์ จี นี่ก็มันก็ค่อนข้างตรงกับที่ rate เปิดคนแบบนี้นะเพราะเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสดีถ้ามันจบคมๆอ่ะมันมีชนะแน่ๆเนี่ย สองศูนย์ ก็เลยฟันธงไปที่ต่อเอลเช่ราคาหนึ่งลูกครับผมมาต่อที่คู่สี่ครับเป็นฟุตบอลการโชว์ซีอาร์มาดูอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับเจนัวครับคู่นี้ราคาต่อรองที่อินเตอร์นะต่อ หนึ่งจุดห้า สู่ สูงต่ำ สองจุดเจ็ดห้า นะครับอินเตอร์อยู่อันดับหนึ่งของตารางนะ win rate ในบ้าน แปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้าน สิบสาม เกมชนะ สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง สามสิบสี่ เสีย หก ยิงโคตรเยอะนะอินเตอร์ ส่วนเจนัวอยู่อันดับ สิบสอง ของตารางนะ win rate นอกบ้านเนี่ย ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกมเกมเยือน สิบสาม เกมชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ หก ยิง สิบเอ็ด เสีย สิบห้า นะครับ ภาพรวม head to head คู่นี้เจอมา สิบ นัดหลังสุดอินเตอร์เนี่ยชนะไปแล้ว เจ็ด นะ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ทำกำไร เจ็ดสิบ เกมสูง สี่สิบ แต่ สอง นัดล่าสุดคู่นี้เจอกันเนี่ยเจนัวทำผลงานได้ดีขึ้นนะ พวกเขาไม่แพ้อินเตอร์เลย สอง นัด และก็เสมอติดต่อกันทั้ง สอง นัดสำหรับเจนัวนะครับ ส่วนเกมในบ้านอินเตอร์ในการเจอเจนัว เก้า นัดหลังเนี่ยชนะรวดนะทำกำไร เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด เกมสูงอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ อินเตอร์ช่วงนี้ไม่ว่าส่งใครเล่นนะผลงานยอดเยี่ยมตลอดนะ สิบ นัดหลังเนี่ยอินเตอร์ชนะรวดนะไม่เสมอไม่แพ้ทำกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเกมสูง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหผลงานมันขี่กันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะสำหรับอินเตอร์ ส่วนเกมในบ้าน สิบ นัดหลังเนี่ยชนะไป แปด เสมอ สอง ไม่แพ้ทำกำไร เจ็ดสิบ เกมสูง สี่สิบ นะ ผลงานโคตรดีนะอินเตอร์ ห้า นัดหลังสุดเกมในบ้านชนะรวดแล้วก็ทำกำไรรวดติดต่อกันทั้ง ห้า นัดนะสุดยอดเยี่ยมจริงอินเตอร์ช่วงนี้ ส่วนเจนัวภาพรวม สิบ นัดหลังชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ หนึ่งทำกำไร เจ็ดสิบ เกมสูง สี่สิบ ภาพรวมเจนัวก็ถือว่าดูดีขึ้นมาเยอะพอสมควรนะสำหรับเจนัวภาพรวม สิบ นัดหลังพวกเขาแพ้ไปแค่เกมเดียวแต่อัตราการทำกำไรถือว่าใช้ได้นะทำกำไรได้ถึง เจ็ด เกมจาก สิบ เกมหลังสุดของเจนัวภาพรวมถือว่าโอเคนะส่วนเกมเยือนเจนัว สิบ นัดหลังชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ห้าทำกำไร สี่สิบ เกมสูง สี่สิบ แต่ ห้า นัดหลังสุดเกมเยือนพวกเขาดีขึ้นไม่แพ้เลยนะชนะได้ สอง เสมอไป สาม แต่ภาพรวมการทำกำไรเกมเยือนก็ถือว่าดูดีขึ้นนะจาก ห้า เกมหลังสุดสำหรับเจนัวนะครับโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะอินเตอร์โปรแกรมบุกไปเยือนโปรแกรมถัดไปก็บุกไปเยือนโบลญานะส่วนเจนัวเล่นในบ้านพบกับมอนซานะอินเตอร์ตัวเจ็บก็ดาวิเดเฟเตซี่มาคัตตูลามฮวนกาลาโดเนี่ยคาฮานอันคาโนกูยังเจ็บอยู่นะครับส่วนผู้เล่นโดนแบนอเล็กซานโดบัสโตนี่นะเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งเจนัวยังมีดาวิดอันเกเย่นะครับยังเจ็บแล้วก็อลันมัตเตโลนะครับที่ยังเป็นผู้เล่นเจ็บทั้งสองทีมนะ นัดนี้มาโกวานาวโตวิกมีโอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงเล่นคู่กับลาตาโลมาติเนสนะครับโดยมีนิโคโลบาเลล่ายืนกองกลางคู่กับเฮนริกมาคิติยานนะครับส่วนเจนัวยังมีอันเบิร์ตกุดบุนซันนะตัวริมเส้นทีเด็ดของพวกเขานะครับกับกองหน้ามาเตโอ เลเตกุยนะครับเป็นกองหน้าของเจนัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง สอง ทีมนะครับฟอร์ม overall อินเตอร์ในบ้านน่ะ สองจุดหกสอง ตัวเขียวเข้มค่อนข้างดีส่วนเจนัวฟอร์ม overall นอกบ้าน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์นะ win rate ในบ้านอินเตอร์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี สองจุดศูนย์หนึ่ง ทำได้จริง สองจุดหกสอง เป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสเกมรุกโคตรดีสำหรับอินเตอร์นะแล้วจบคมด้วยนะ clean sheet พวกเขาเก็บได้ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม เสียจริงๆ ศูนย์จุดสี่หก แต่ละนัดเสียไม่ถึงลูกนะสำหรับเกมในบ้าน fail to score ในบ้านศูนย์ก็คือเกมรุกในบ้านทำประตูได้ทุกนัดนะครับส่วนเจนัวนะครับ win rate นอกบ้าน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ทำได้จริง ศูนย์จุดแปดห้า เกมรุกก็แต่นัดยิงได้ไม่ถึงลูกนะเกมรุกค่อนข้างมีปัญหาและสร้างสรรค์โอกาสน้อยด้วย มันก็ตรงกับค่า rate มาตรฐานครับเพราะทีมกลางตารางมันเวลาบุกไปเยือนพวกอะไรพวกนี้พวกเขาจะเน้นรับเป็นหลักอยู่แล้วนะครับส่วนค่า จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สาม เสียจริง หนึ่งจุดหนึ่งห้า แต่ไงเกมรับพวกเขายังดีอยู่นะสำหรับเจนัว clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สองจุดห้ ห้า สี่ คู่นี้อินเตอร์ต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ผมก็มองว่าอินเตอร์อ่ะช่วงนี้มัน มันเอาอะไรมาหยุดไม่อยู่แล้วอินเตอร์ช่วงนี้มันฟอร์มมันกำลัง peak จริงๆนะ ลูกทีมของซิโมเน่อินซากี้ค่อนข้างดีพอสมควรนะเนี่ยดูดิค่า เอ็กซ์ จี มันก็ขึ้นตามมาตรฐานเลยแต่แล้ว fail to score ในบ้านเป็นทีมที่ทำประตูได้ทุกนัดส่วนค่า เอ็กซ์ จี ในบ้านเนี่ย สร้างสรรค์ได้ สองจุดศูนย์หนึ่ง แต่ทำได้จริง สองจุดหกสอง ในเกมรุกค่อนข้างคมพอสมควรนะแล้วก็เพื่อนๆดูนี้นะช่วงหลังของอินเตอร์เกมในบ้านพวกเขาไม่เสียประตูเลยนะอย่างติ๊กลีกเนี่ยอ่ะเนี่ยเกมในบ้านช่วงหลังเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเกมหลังเกมในบ้านเนี่ยยิงแล้วก็ไม่เสียประตูเลยเสียประตูเพียงแค่นัดเดียวโดนเวโรน่ายิงนะครับเอ่อเป็นนัดนั้นก็อินเตอร์เฉือนชนะไป สองหนึ่ง ก็เป็นเวโรน่าที่ยิงได้นะแต่ภาพรวมจริงอินเตอร์เกมในบ้านค่อนข้างโหดแล้วสองนัดล่าสุดยิงนัดละ สี่ศูนย์ นัดเนี่ยเจอกับเจนัวถึงแม้ผลงานช่วงหลังของเจนัวจะดีขึ้นนะจากภาพรวมสิบนัดหลังเนี่ยพวกเขาแพ้แค่ไม่กี่นัดเองแต่แล้วยิ่งเกมเยือนช่วงหลัง เจนัวดีดีขึ้นนะแต่นัดนี้เจอกับเกมรุกอินเตอร์ผมว่าเจนัวยันไม่อยู่มีโอกาสโดนทะลวงด้วยผมฟันธงอินเตอร์ชนะ สองศูนย์ ครับต่ออินเตอร์ได้ครับตอนที่คู่ท้ายครับเป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนมาดูโอซาซูน่าเปิดบ้านพบอาราเบสครับราคาต่อรองที่เจ้าบ้านนะต่อที่ราคาปปสูงต่ำราคาสองลูกครับโอซาอยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับ win rate ในบ้าน สามสิบแปดจุดห้า เกมในบ้าน สิบสาม เกมชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ ห้า ยิง สิบสี่ เสีย สิบเจ็ด นะครับส่วนอาราเบสอยู่อันดับสิบสอง win rate นอกบ้านสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเกมเยือน สิบสาม เกมชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ หก ยิง สิบเอ็ด เสีย สิบหก นะครับ Head to Head คู่นี้เจอมา สิบ เกมหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง ทำกำไร ห้าสิบห้าจุดหก เกมสูงอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง นะครับภาพรวมเข้าไปทางด้าน โอซานะมีผลงานที่ดูดีกว่านะอาราเบสนะครับส่วนเกมในบ้านของโอซาสิบนัดหลังสุดในการเจออาราเบสชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ทำกำไร ห้าสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูฟอร์มช่วงนี้โอซาซูน่าครับสิบนัดหลังชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ทำกำไร หกสิบ เกมสูง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวม การทำกำไรของโอซาสิบนัดหลังถือว่าโอเคนะทำกำไรได้ถึงหกเกมนะครับจากสิบนัดหลังสุดเนี่ยส่วน สิบนัดหลังในบ้านของโอซาซูน่าชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม ทำกำไร หกสิบ เกมสูง สามสิบ นะครับที่ชนะทีมใหญ่ๆก็มีเอ่อเนี่ยเปิดบ้านเสมอโซซิดัดได้แล้วก็เสมอแพ้โอโซซิดัดนะครับเฉินเกตาเฟ่นะครับแล้วก็นัดล่าสุดก็ชนะกาดิสก็ถือว่าภาพรวมเกมในบ้านถือว่าโอเคนะครับสำหรับโอซาซูน่านะส่วนอาราเบสนะครับสิบเกมหลังชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง นะครับทางกำไร หกสิบ เกมสูง สามสิบ ส่วนอาราเบสเนี่ยภาพรวมการทำกำไรก็ถือว่าโอเคนะสิบนัดหลังเนี่ยทำได้ถึงหกนัดเลยทีเดียวนะครับสำหรับการทำกำไรส่วนเกมเยือนสิบนัดหลังชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ทำกำไร เจ็ดสิบ เกมสูง สี่สิบสอง นัดล่าสุดอาราเบสเกมเยือนก็ถือว่าทำผลงานยอดเยี่ยมนัดล่าสุดก็บุกไปยันเสมอเรอัลเบติสได้ที่มีผลงานเกมเล่นในบ้านค่อนข้างดีสำหรับเบติสนะครับโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะโอซาจะบุกไปเยือนคิโรนานะอาราเบสเล่นในบ้านเจอกับราโยวายเยกาโนนะครับเรามาดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมนะฟอร์ม overall โอซาซูน่าในบ้าน หนึ่งจุด สามแปด ส่วนฟอร์ม overall อาราเบสนอกบ้านที่ ศูนย์จุดแปดห้า ทั้งสองทีมมาฟอร์ม overall เกมในบ้านกับเกมนอกบ้านไม่ค่อยดีทั้งคู่นะ แต่ไอตัวโอซาซูน่ายังดูดีหน่อย เพราะมันตัวสีส้มสำหรับเกมในบ้านส่วนอาราเบสนอกบ้านไม่ดีนะอ่ามันตัวสีแดงเข้มนะ win rate ในบ้านของโอซาอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดสี่หก ทำได้จริง หนึ่งจุดศูนย์แปด เป็นทีมที่ใช้โอกาสเกมบุกอะใช้โอกาสเกมรุกค่อนข้างเปลือง สร้างสรรค์โอกาสเนี่ยดีนะ แต่จบไม่ค่อยคมนะครับสำหรับโอซาซูน่าค่า เอ็กซ์ จี เอ ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เสียจริงๆ หนึ่งจุดสาม สูแต่เกมรับพวกเขาก็พลาดง่ายๆนะ ตรงเป็นตรง clean sheet ในบ้านเก็บได้ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ fail to score ในบ้านสูงถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับโอซาซูน่าส่วนอาราเวสครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดสองสี่ ทำได้จริง ศูนย์จุดแปดห้า เกมรุกก็ถือว่าใช้โอกาสเปลืองทั้งคู่นะ เป็นทีมที่ทั้งโอซาทั้งอาราเวสเป็นทีมที่ใช้โอกาสเกมบุกเปลืองทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เสียจริง หนึ่งจุดสองสาม แต่เกมรับพวกเขาก็ถือว่าดีนะครับ clean sheet นอกบ้านเก็บได้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ส่วน fail to score นอกบ้านสูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ฟุตบอลคู่นี้นะครับ ถือว่าเป็นทีมที่ใช้โอกาสเปลืองและอันดับก็ใกล้เคียงกันมากครับแต่ผลงานช่วงหลังของอาราเวสอ่ะมันดูดีขึ้นมานะเพื่อนๆ ผมมองว่าอาราเวสน่าจะยันอยู่นะสำหรับอ่านัดเนี้ย ผมมองว่าโอซาน่าจะเป็นทีมที่ใช้โอกาสเปลืองพอสมควรสำหรับเกมนอกบ้านและผลงานช่วงหลังของอาราเบสก็ดูดีขึ้นมานะ เนี่ยผลงานช่วงหลังเนี่ยอาราเบสดูดีขึ้นนะที่เขาไปแพ้ก็แพ้ทีมแข็งแกร่งอย่างบิลเบานี่พี่ค่า เอ็กซ์ จี ในบ้านค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะ แล้วก็แพ้คิโรน่านะทีมใหญ่นะแล้วก็แพ้บาร์เซโลน่าน่ะ เนี่ยที่แพ้ก็คือแพ้พวกนี้นะทีมใหญ่แต่นัดเนี้ยเจอกับเกรดบอลที่ใกล้เคียงอย่างโอซาซูน่าแล้วมาดูค่า เอ็กซ์ จี ที่ผ่านมาแล้วอ่ะถือว่าเป็นทีมที่ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองพอสมควรนะสำหรับโอซาซูน่าผมเลยมองว่าคู่เนี้ยโอกาสแบ่งแต้มกันสูงแล้วมีเผลอจะออกต่ำด้วยนะสำหรับคู่เนี้ยถ้าแต่ผมอ่ะผมคิดว่าคู่นี้ลองได้ที่อาราเวสแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไปสกอร์ต่ำได้ครับสำหรับคู่นี้ครับทั้งรองทั้งต่ำได้หมดทั้งทั้งสองอย่างนะครับสำหรับคู่สุดท้ายเดี๋ยวเราไปสรุปทีเด็ดที่เราให้ไปทั้งหมดห้าคู่ด้วยกันนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับต่ออาร์เซนอลนะครับราคาลูกครึ่งควบสองหรือว่าสองลูกก็ต่อได้นะครับแต่เล่นราคาลูกครึ่งควบสองดีกว่าอาจจะน้ำน้อยหน่อยนะครับคู่ที่สองนะครับต่อนอตเจแลนด์นะครับราคาหนึ่งลูกนะคู่ที่สามนะครับต่อเอลเช่ราคาหนึ่งลูกคู่ที่สี่ต่ออินเตอร์ราคา หนึ่งจุดห้า และคู่สุดท้ายรองอาราเวสราคาปอปอหรือไปต่ำก็ได้นะครับราคาสองลูกนี่เป็นการวิเคราะห์ทั้งหมดสำหรับค่ำคืนของวันจันทร์นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับชอบบทวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิ๊กโก๋กาบอลในทางด้าน YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้วันจันทร์จิ๊กโก๋ขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบเจอกับจิ๊กโก๋กันใหม่กับค่ำคืนของวันอังคารสวัสดีครับ